อืม อันนี้เตรียมสาวใหม่ละ ตัวนี้ก็จะเติมน้ำจน จนเต็ม อันนี้ก็จะเป่าไฟละ ท้องมันหอนคักๆก็บอก
อืม มันหอนใช่ไหม
ตรงนี้มันยังสูงกว่าหมู่อยู่ใช่ไหม
เออ
นี่ตรงนี้
แต่เรามันก็ยังนั่งก็ยังพอดี
แต่ว่ามันสีมันจะมีหงายหลังอะนะ
อืม ไม่ไงแล้ว
มันจะมีหงายหลังเพราะว่าทางหลังมันจะสูงกว่าหน่อยๆ ตรงนี้มันจะเป็น เตาสำหรับย้อม ย้อม ย้อมไหม อันนั้นเป็นเครื่องเพื่อนนั่น
ฮะ อันนี้ก็เป็นไอ้เครื่องปั่นมัน
อ๋อสีสีมิใส่คนสาวสีใส่เครื่องปั่นเหรอวะ
ใช้ใช้กระบอกปั่นเหรอ
อ๋อ คนสาวนี่ไม่ไม่ต้องสาวละ
สาวไม่ได้แล้วมันจะไม่เร็ว
อ๋อ
มันก็ต้องควักเอา ต้องควักเอากระโลกกระโลกกระโลก
มีแต่ฮ้อนเลย
ไม่ว่าหอน
นี่ เต็มแล้ววะทีนี้ แล้วตอนนี้มาควักเอา
เอออันนี้กรอกเอา
ปึ๊บแล้วอันนี้ควัก ควัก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 
กรอกเอาแล้วนะ จี๊ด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 เอาเลย
มีต้นมะนาวด้วยนะ นั่นต้นมะนาว นี่ก็ต้นมะนาว ต้องใช้วิธีแช่นะ วิธีแช่ ขนาดแช่ก็ยังไม่อยากออกเลย ความดำ เพราะว่า บอกว่าจะส่งซัก เขาคิดหกร้อย คิดหกร้อยค่าซัก นี่ก็เลยต้อง แช่ไว้ก่อนสักพัก ไม่ต้องไม่ไม่ต้องถูด้วยมือ ใช้การแช่ผงซักผ้า เอาไว้สักหนึ่งคืนไปเลย แล้วก็ ขยี้โดยการใช้ตีนเหยียบ พอขี้ไคลออกดีแล้วก็ แช่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ก็ใช้ได้เลย